Hello?
Peekaboo.
แม่จะมาเก็บแตงนี่เห็นบ่ โอ้นี่เห็นบ่มักแตง เก็บแตงกวาลูกแรกตัวนี้อ๋อนี่เห็นบ่ นี่อีกหน่วยหนึ่ง พูดดิ พูดดิหน่วยหนึ่งพูดดิบู๊หน่วยใหญ่พี่น้องเห็นบ่ แตงกวา นี่จะเอาหน่วยนี่แหละไปกิน กินลูกแรกเลยเนาะนี่ ไปกินกับน้ำตกเนื้อบ่เนาะเออบ่ต้องตำดอกกินกับน้ำตกเนื้อนี่เนี่ยมันแซ่บ เนาะนี่มาแตงลูกแรกข่อย เอาไปกินลูกแรกนะ ขึ้นจากหันมีอีกพอเบิ่งดูโอ้นี่เด้ๆๆหน่วยนี่ก็มีอยู่นี่เห็นบ่ หาเก็บแตงเก็บถั่วหั่นตัว พุ่นน่ะ ท่านตะวันก็หักฝนก็ตกโอ้ เก็บแตงไปตำก่อน ตกก็หิวเนาะฝนตกคนก็หิว พุ่นน่ะบักทั่วข่อยพี่น้องแล้วเบิ่งนี่ล่ะ กำลังเป็นน้อย พุ่นน่ะ โอ้ ดกก็ตัวนี้พุ่นน่ะ นี่มันยังดูเห็นเนาะ หาเก็บบักทั่วไปไว้ถ้ากินตัว ส้มมันสิเฒ่าแล้วเนาะย่านมันเฒ่า เห็นบ่ล่ะ หน่วยใหญ่อยู่เด้พุ่น ก็ดอกอันนี้เป็นดอกแล้วนี่ ผักกาดผักสลัดอีหยังนี่เนาะเห็นบ่ เป็นดอกแล้ว เป็นดอกเหลืองแล้วเอาไว้เฮ็ดแนวมัน บ่ได้ตั้งใจเอาไว้เฮ็ดแนวเด้แต่ว่าเรากินบ่เบิดนะ ถอนไม่หมดก็เลยเก็บไว้ซะก่อนเพราะว่ามันมีดอกก็เลยปล่อยมันไว้ เพราะว่าพวกนี้เขาถอนถิ่มเบิดแล้วเนาะ กินบ่ทันอันใดกินบ่ทันเฮาก็ ปล่อยไว้โลดนะ นี่คือผักอีตู่นี่ก็เลย ปล่อยไปเลยเฮากินบ่ทัน ตัดก็ตัดแล้วมันกินบ่ทันอีหลีก็ปล่อยให้มันเป็นดอกโลด ให้มันแก่ซะ มาหาเลาะเก็บผักเนาะ เก็บถั่วเก็บแตงหั่นละ อันนี้ก็บักเขือเทศก็สิพอดีตำใส่ขนมจีนเนาะเอาข่อยมักซ้ำนี่เนาะบ่ต้องสุกปานใด แต่ซุ่มแดงๆมันก็มีอยู่เนาะจ้าแต่ว่ามักอันจังซี่จังสิพอน้ำหลาย มันจังสิสมแน่หั่นนะ หาเก็บแตงเก็บถั่วเก็บบักอันข้าวโพดไปเห็นตัวเนาะ แดดออกแน่บัดเนี่ย ฝนตกอยู่3 มื้อ3 คืนวันนี้ ตกเยอะเกินก็ไม่ดี ทานตะวันมันก็มักแดดเนาะ บ่ถึงกับฮ้อนปานใดดอกมื้อนี้เพราะว่ามันก็ฮอกก็เซาฝนเนาะ ลมเย็นนี่จักหน่อยพาหมามารับลม เห็นหยังบ่หมอเห็นกระรอกบ่ ตอนเย็นๆค่อยพาหมาออกมาย่างไก่ มันต้องย่างทุกวันนะพี่น้อง แบบมันก็เป็นจังไดล่ะเป็นการผ่อนคลายเนาะ ข่อยเนี่ยบ่อันดังไฟหลังบ้านนี่อยู่บ่ได้ เพราะฉะนั้นมันอยากบ่อยากกะอันย่างหั้นนะย่างให้หมาย่างให้อัน กินไปสั่นละอะนะ แมวน้อยก็มักได้ไก่ย่างให้เขาเนาะ ถ้าถือกินควันไฟก็ดีแล้ว มันคือบ้านเฮานะว่ามันหยังดอกแต่สุมไฟสุมหยังหั่นนะ หรือมันสิคิดฮอดเมืองไทยก็บ่จักบ่ได้เมียหลายปีละ มันสิ4 ปีนี่บ่เฮอมาแต่ปี2000เท่าใด18 ถ้ามื้อนี้แดด มื้ออื่นแดดก็แห้งท่อนตัวทางนี่ ถ้าแดดแล้วมันแดดแฮงนะพี่น้อง แดดคักแดดแน่เด้ ถ้าเขาได้แดดแล้ว แดดก็แห้งเผาผลาญโลด ไหม้โลดนะ แดดแฮง แล้วมื้อนี้ก็บ่ได้หดน้ำดอก แบบบ่ได้หดน้ำ 3-4 มื้อละไคเนี่ย บ่ได้ใส่น้ำ หดผัก ก็ยังซุ่มซื่นอยู่ ถ้าแดดๆ แนวนี้บ่ มื้ออื่นนี่ล่ะก็สิได้หดแล้วนี่ เบิ่งทรง ถ้ามันรู้สึกเซาๆ เนี่ย ไคแน่พวกผักไอ้พวกที่มันเหี่ยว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 เป็นน่ะ มัน อันพวกที่ต้องการน้ำน่ะนะ ข้อยถอนออกเบิดแล้วเนาะ ผักกาดผักหยังหั่นนะ ถอนออกไปเบิดแล้ว นอกนั้นก็ยังแต่ดอกไม้พี่น้อง ยังดอกไม้ดอกไลไป มันก็บ่ได้ต้องการน้ำมากมายเนาะ มันบ่เหี่ยวหั่นนะ ก็หดพรมๆ ไปยามมื้อแลง เสียงนก อันนี้คือเสียงนกอันอยู่นำโคกเฮาแท้เนาะ โคกหาเห็ดนะ จิ้ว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  นั่น ต้นนั้นก็กำลังเป็นดอก อันต้นนี้คือเป็นดอกขาวเนาะ มันเป็นหน่วยต่างกันเด้นะ หน่วยนั่นก็บ่กินเด้ เห็นบ่ หน่วยนี้บ่กิน แพงไว้ นี่ อันนี้ก็บักพริก บักพริกใหญ่ข่อยตัวนั้น สิเด็ดไปผัดซะบ่มื้อนี้ เข้าท่าอยู่เด้อล่ะ